สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่รักของอาเปียกทุกท่านนะครับ เราห่างหายกันไปช่นานในคอนเทนต์ของข่าวนะครับ วันนี้คลิปนี้อาเปียกจะมาพูดถึงมาตรการเยียวยาของทางภาครัฐ หลังจากที่มีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบที่ 3 นะครับ โดยการประกาศให้มีการปิด สถานบันเทิงสถานบริการนะครับ และให้ร้านอาหารเปิดได้ถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะครับ พอ 6 โมงเย็นก็ไม่ให้นั่งทานในร้านอาหารได้นะครับ และก็ งดให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วประเทศนะครับ มาตรการนี้มีผลกระทบไปทั่วทั้งประเทศเพราะมีการแพร่ระบาดจนทั้งประเทศจะเป็นพื้นที่สีแดงแล้วนะครับ มาฟังมาตรการเยียวยาของทางภาครัฐกันในการเยียวยาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบที่ 3 นี้นะครับ เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้หารือกับทีมเศรษฐกิจนะครับ เพื่อที่จะมีมาตรการเยียวยาจากผลกระทบของโควิด -19 ให้กับประชาชนนะครับ แล้วก็ออกมาเปิดเผยว่าจากการหารือนะครับ ก็จะมีการเยียวยา ประชาชนเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะก็จะดำเนินการต่อ และมาตรการที่จบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับ เราเที่ยวด้วยกันก็จะ ให้คำตอบเร็วๆนี้ว่าจะมีการ รื้อฟื้นหรือมีการดำเนินการอย่างไร และก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีปัญหางบประมาณสำหรับดำเนินการแต่ละมาตรการนะครับ และถ้าไม่เพียงพออย่างไรก็จะพยายามจัดหางบประมาณให้เพียงพอในสถานการณ์ แพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบนี้นะครับ ส่วนมาตรการรายละเอียดของการเยียวยาต่างๆนะครับ ก็จะมีการกำหนดรายละเอียดที่จะออกมาเป็นแพ็กเกจได้ในเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ และจะมีผลใช้บังคับในเดือนมิถุนายน 64 นี้นะครับ โดยชุดมาตรการที่มีมาตรการทั้งมาตรการใหม่ และการต่ออายุมาตรการเดิมนะครับ ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ 1. โครงการสนับสนุนให้ประชาชนนำเงินออมออกมาใช้ซึ่งมีเงินออมของประชาชนมากกว่า 500,000 ล้านบาทนะครับ กระทรวงการคลังก็คิดมาตรการออกมาแล้วจะเริ่มใช้ในเดือนมิถุนายน 64 นี้นะครับ 2. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 หรือเฟสที่ 3 3. โครงการเราเที่ยวด้วยกันซึ่งโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันจะเป็นมาตรการที่จะดำเนินการต่อนะครับเพราะว่าได้รับผลการตอบรับที่ดีและไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาในโครงการ เรารักกันสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็ได้หารือนะครับว่าจะมีการต่ออายุออกไปดำเนินการออกไปอีกนะครับโดยไม่ต้องมาแย่งลงทะเบียนกันนะครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุชาบูรพชัยศรีได้ออกมากล่าวถึงโครงการเราชนะว่าไม่ได้มีการเปิด ให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับเพียงแต่เป็นการอนุมัติ ให้ ครอบคลุมกับผู้ที่มีสิทธิ์จริงในโครงการเราชนะนะครับซึ่งเป็นการคาดการณ์ประมาณการผิดนะครับว่าคนจะมีสิทธิ์ 31.1 ล้านคนแต่ว่ามีมากกว่าที่ ประมาณการไว้คือไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการคัดกรองประมาณ 86,000 คน ผู้ต้องการความช่วยเหลือและผู้ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ประมาณ 284,000 คน ดังนั้นรัฐมนตรีจึง มีมติเห็นชอบให้ขยายกลุ่มเป้าหมายเราชนะ ซึ่งรวมๆแล้วก็จะรวมเป็นทั้งหมด 33.5 ล้านคนนะครับแล้วก็จะอนุมัติจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมมาใช้ให้ cover กับกลุ่มที่ได้เพิ่มเติมนี้มานะครับและครม.ยังมีมติเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาในการใช้จ่ายในโครงการเราชนะออกไป 1 เดือนนะครับจากเดิมที่สิ้นสุดโครงการเราชนะในวันที่ 31 พฤษภาคมออกไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นี้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 รอบที่ 3 ในครั้งนี้นะครับซึ่งรายละเอียดของโครงการต่างๆที่อาเปียกได้ รายงานมาแล้วนี้จะ มีรายละเอียดชัดเจนในเดือนพฤษภาคมนะครับและก็จะ ใช้มาตรการนี้ได้ต่างๆนี้ได้ในเดือนมิถุนายนนะครับเมื่อได้รายละเอียดประการใดอาเปียกก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับอดทนนะครับสู้ๆนะครับอาเปียกเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าทุกท่านเพื่อนๆทุกคนชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกก็ให้กดกระดิ่งกดติดตามนะครับจะได้รับแจ้งข่าวสารได้ทันท่วงทีนะครับแล้วพบกันตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนครับ